Deep in the shadows, I know it's hard.
ค่ะตอนนี้นะคะกุ้งจะพาทุกท่านมานั่งเรือ Wonderful Pearl เนี่ยค่ะเขาบอกว่าเป็นเรือระดับอินเตอร์เลยนะคะ แล้วที่นี่เรือลำนี้เป็นเรือที่มีความสะดวกสบาย มีน้ำพุเต้นระบำเปลี่ยนสีบนดาดฟ้า แต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ กำลังจะลงเรือเนี่ยค่ะ เจ้าของเรือค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ คุณพิชิตค่ะ เดี๋ยวเราพาไปลงเรือกันนะคะไปเชิญค่ะ
ขอเชิญเลยครับ
โอ้พอเข้ามานี่เราได้กลิ่น เอ่อเนี่ยพอเข้ามาบนเรือนะคะ เนี่ยก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ ตอนนี้ได้กลิ่นกุ้งย่าง เดี๋ยวขอไปตามกลิ่นกุ้งย่างก่อนนะคะว่า เรือลำนี้ โอ้โหเข้ามาก็เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ ไปกินกันก่อนดีกว่าค่ะ เดี๋ยว
Don't you hide. We can build a better place. If we can just find a way, then we can live a better day.
เรือตรงนี้เป็นชั้นที่
ชั้นที่สองครับชั้นลอยครับ
ชั้นลอยนะคะ จะลอยแค่ไหน ชั้นนี้เราสามารถมีเวทีข้างล่าง คุณพิชิตช่วยบอกหนะคะว่า เนี่ยค่ะ ที่บอกว่าความพิเศษของเรือนะคะ มีบันไดเลื่อนสองฝั่งนะคะ ขึ้นลง แล้วก็จะมีเวทีนะคะ แล้วเดี๋ยวนักร้องจะมาร้องขับกล่อม
ครับ
ดูนะคะ
ครับเอ่อเราจะมีวงนักเอ่อวงดนตรีโหมดเซเว่นนะครับ เอ่อจะมาร้องขับกล่อมจากนี้ไปสักสิบนาทีครับ
โอเคแล้วจากมุมนี้นะคะ
ครับ
เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นที่บอก เออจะเป็นส่วนของรอบเรือนี่เราก็นั่งได้หมดเลยนะคะ
เอาครับ ครับ ครับส่วนนี้จะเป็นส่วนส่วนที่เอ่อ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 ทานข้าวนะฮะทานข้าวในห้องแอร์ทั้งหมดเลยนะฮะตรงนี้เป็นบริเวณชั้นที่สอง นะฮะเราก็มีจะมีเอ่อระเบียงนะครับ ตรงนี้ข้างล่างก็จะมีพื้นที่สำหรับเต้นรำ นะครับ แล้วก็เวทีวงดนตรี แล้วก็เราสามารถที่จะขึ้นลงโดยบันไดเลื่อนตรงนี้ได้ นะครับสำหรับผู้ใหญ่ที่เดินเหินไม่สะดวกนะครับ มีบันไดเลื่อนให้ช่วย ครับ
ก็เดี๋ยวเราไปดูมุมอาหารนะคะ ที่นี่จะมีอาหารหลากหลายนะคะ
ครับมีอาหารหลากหลาย มีทีวีจอยักษ์นะครับ
เดี๋ยว ขึ้นไปดูน้ำพุข้างบนแป๊บนึง
ครับครับครับ เอ่อเรือ Wonderful Pearl เนี่ยเป็นเรือที่เอ่อใหม่นะครับ สร้างเสร็จมาเมื่อสี่เมื่อห้าปีที่ผ่านมา ครับ ก็เอ่อเรือลำนี้เนี่ย มีน้ำหนักอยู่ประมาณ หนึ่งพัน ตันกรอสนะฮะ มี สาม ชั้น ยาวที่ หกสิบห้า เมตร แล้วก็กว้างที่ สิบห้า เมตรนะครับ ก็เรือลำนี้มีสมรรถนะดีเยี่ยมฮะ ก็คือเป็นเรือที่ปลอดภัยนะครับ ไม่โคลงเคง เพราะว่ามีความใหญ่ความกว้าง สองเรือลำนี้ก็สามารถที่จะปรับ นะฮะ ปรับให้เวลาหน้าน้ำหรือว่า น้ำท่วมนะฮะ น้ำในแม่น้ำจะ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 ขึ้นสูงมาก เราอาจจะลอดสะพานเนี่ยไม่ผ่าน ในโอกาสที่อย่างนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะปรับให้เรือเราอ่ะสามารถที่จะให้มันให้มันเตี้ยลงนะครับ เตี้ยลงก็คือว่าเราจะมีห้อง อับเฉาอยู่ในใต้ท้องเรือเนี่ยทั้งหมด สิบสอง ห้อง ใน สิบสอง ห้องเนี่ยเราจะกั้นแข็งแรง แล้วก็จะเปิดวาล์วน้ำให้น้ำเข้าไปทุก สิบสอง ห้องพอเข้าไปทุก สิบสอง ห้องเนี่ยมันจะลด ทำให้เรือลำนี้จมลงไปสัก ห้าถึงสิบ เซน ห้าถึงสิบ เซน มันก็สามารถที่จะผ่านสะพานได้ นะครับ อันดับที่สองก็คือ ballast tank อันนี้เนี่ยเราก็สามารถใช้เวลาเรามาปรับเขาเรียก ballast ballast ให้มันเนี่ยอยู่ในสภาพที่ทำให้เรือเนี่ยหัวไม่ทิ่มหรือหัวไม่เชิดท้ายไม่ตก เรือไม่เอียงซ้ายเอียงขวานะฮะสมมติว่าเรือเราเนี่ยใส่ของเข้าไปหมดแล้วเนี่ยมันยังมีหัวทิ่มหน่อยหนึ่งแล้วก็เอาน้ำดึงไปที่ท้าย ใช่ไหมฮะถ้าท้ายมันจมลงไปหน่อยหัวมันเชิดแล้วก็ดึงมาที่หัวลักษณะการ ballast ตัวนี้นะฮะให้มันโมเมนตัมมัน balance ครับแล้วเรือลำนี้เนี่ยเป็น เป็นเรือที่พูดง่ายว่า มีได้รับเงินสนับสนุนจากธนาคารไทยพาณิชย์ นะครับเรางบลงทุนสูงฮะเราใส่ไปเกือบสองร้อยล้าน นะครับ ซึ่งห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็ก็เราก็สามารถที่จะจ่ายหนี้ จ่ายหนี้ธนาคารได้จ่ายสินเชื่อธนาคารไปได้แล้วหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าล้าน ครับก็ก็เหมือนกับจะรอดตัวแล้วนะครับ ก็มาเจอโควิดที่นี้หยอดไปจอดไปสี่เดือน ปัจจุบันนี้เราเพิ่งเริ่มเปิดก็เลยเอา เรือลำใหม่นี้นะฮะ ออกมา ยินดีต้อนรับให้กับเราเพื่อนคนไทยด้วยกันประชาชนคนไทยด้วยกัน เพราะว่าก็อยากจะ ให้คนไทยเนี่ยออกมาร่วมเฉลิมฉลองกันเนื่องในโอกาสที่เราผ่านพ้น ไวรัสโควิด สิบเก้า ไปได้นะฮะเราก็ถูกพูดง่ายว่าถูก กักขังแล้วถูกใช่ไหมฮะ ถูก เก็บกดอะนะครับ ถูกกักกันไว้ตั้งหลายเดือน ตอนนี้เป็นเฟสที่ห้าเฟสที่หกก็ปลดปล่อยให้เราได้ออกมาเที่ยวเนี่ยก็อยากให้คนไทยออกมาเที่ยวในราคาที่ถูก เราก็ไม่เคยขายราคานี้นะครับปกติเราก็ขายต่างชาติอยู่ที่คนไทยเนี่ยที่ท่านรู้สึกอั้นนะฮะ <coughs> ถูก ถูกอั้นไว้ที่บ้านถูกอยากจะออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อยากให้คนไทยเราเนี่ยออกมาในราคาเนี้ยแปดร้อยเก้าสิบบาทถูกมาก แล้วถ้าบางท่านเนี่ยอยากจะ พูดง่ายว่าเอ่อ ขอราคาที่ เอ่อเป็นธรรมกว่านี้นะเราก็ยังให้ผ่อนอีกนะครับ หกเดือนไม่เสียดอกเบี้ย นะฮะ ถ้าท่านมาผ่อน
ใช้ credit card ได้
ใช้ credit card นะผ่อนได้ไม่เสียดอกเบี้ย ครับ ส่วนเรื่องเรื่อง เรื่องของอาหาร ผมรับประกันครับ อาหารเราถึงจะเราขายราคาถูกแต่อาหารเราไม่ได้ตัดทอนเลยนะครับ เราใช้
เราเป็นอินเตอร์อาหาร
อาหารอินเตอร์ฮะ
มีอะไรบ้างคะ
ตอนนี้เรา เราไม่มีต่างชาติเลยนะครับ เราขายเฉพาะคนไทย เพราะงั้นเนี่ยเราก็เลยเน้นเอาอาหารไทย นะครับ อาหารไทยก็จะมีอาหารไทยมีพวกเอ่อ เอ่อมีกะทินะฮะมีข้าวผัด นะฮะมีผัดไทยมีข้าวนะพวกแป้งแล้วก็จะมีห่อหมกนะครับ แล้วก็ไก่ไก่ห่อใบเตย นะครับ เราก็ยังมีทอดมันนะฮะฮะ แล้วก็ยังมี
ซีฟู้ดมีไหมคะ
ครับ มีซีฟู้ดเรามีกุ้งเผา ทำไมฮะเรามีหอย แมงภู่จากนิวซีแลนด์นะครับเรามีพวกบาร์บีคิวพวกปลาซาบะย่าง นะครับ ไก่ย่าง แล้วก็เอ่อยังมีข้าวปั้นญี่ปุ่นนะครับหลากหลายครับ แล้วก็ยังมีอื่นๆ มีซุปมีอะไรต่างๆ แล้วก็มีขนมหวานมีสลัดครบนะฮะ ฮะครบ
A better day.